ใครเป็นคนทายถูกนะว่าระหว่างแต่ตอนนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อ
รับซื้ออ้วกปลาวาฬไหมครับ
ฮะ
อ้วกปลาวาฬ
อ้วกปลาวาฬไม่เอาฮะ เอาแค่กระเพาะปลาพอครับ กับ
อย่าเจ็บไมค์ขึ้น
อันนี้เหรอ
อีกอัน
อันล่างอันบน
TikTok อันบน
อันบน
เสียบแบบขึ้นข้างบน
กูจะมึงให้กูเสียบยังไงวะเนี่ยมันติดปก
เพราะว่าเสียบข้างนอกเหมือนเสียงดูดข้างนอกเข้ามา
ได้ไหม ได้ไหม เต็มที่แล้วได้เท่านี้ ปกอ่อน
ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลย ใครยังไม่ได้ดูบอกนะ เดี๋ยวจะเอาถาดให้ ดูยังพี่ ดูพระตัวเองด้วยนะครับ
ผูกไข่ครับมีแต่คนบอกผูกไข่ครับเยอะว่ะ
เพราะปลูกไข่แซงแล้วไง 9-1 แล้วตอนนี้ แต่ก็ไม่ได้นะเพราะว่าหลวงพ่อกันเนี่ย มีเก๊เยอะกว่ากันมานานนะ อันนี้ยังไม่เอาแต่ตอนนี้ปลูกไข่แซงมากเลย
วางเลยครับพี่ มาแล้ว มาแล้วมา
อะไรวะปลูกไข่
ไม่ใช่
หลวงพ่อกัน
ตีตื้นมาหน่อยตีตื้นมาหน่อย
เอาแล้ว มีพ่อกันมาแล้ว1เหรียญนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวดูก่อนแท้หรือเก๊ฮะ ขอให้แท้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับขอให้แท้นะ นี่แบบนี้นะฮะนี่คือเหรียญหลวงพ่อกันนะ ถ้าแท้เหรียญนี้หลักล้านนะ โอเคลุ้นกันนะครับ
ครับ
โอ้กดตังเลยเดี๋ยว
วางเลยครับ
ฮัลโหล
วางแล้วเรียงไว้
ครับ รบกวนอีกทีหนึ่งครับมีสององค์ครับ
ขายได้หลักพันนะ คู่นี้ซื้อ 6,000
อ่าโอเคครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยวมีองค์เดี๋ยวมีองค์แป๊บ
ถ่ายมาเลยครับจะได้เอา โอ้เหรียญนี้คือตอนนี้ โอ้โห อันนี้ของใครอ่ะ
มีหลายท่าน
สวัสดีครับ
มีหลายท่าน
สวัสดีครับ อะไรนะครับ
เจ้าของเดิมเชื่อม
เขาเรียกมา
คือเหรียญเนี้ย ถ้ามองตามลักษณะการปั๊มเนี่ยอันนี้น่าจะแท้นะ แต่เนื่องจากเขาไปเป่าไฟอันนี้คือเขาไปเป่าไฟ เขาใช้ไฟเป่าเหมือนไปซ่อมเหรียญนะ
คุณบอยองค์เนี้ยที่คุณบอยให้ผมติดตามมาของลูกชายไงทีแรกเราไม่ปล่อย
ที่โทรมาเดือนที่แล้วครับที่แบบว่าติดงานแต่ง
โทรมาเดือนที่แล้ว ผมเหรอ
ใช่ใช่ ที่เคย
จำไม่ได้แล้ว
ที่อยุธยาครับจำได้ไหม
อ๋อผมเคยไปเช่าพระที่บ้านป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อเดี๋ยวนะแป๊บนึงฮัลโหล
ฮัลโหลครับแล้วสรุปวันนี้ก็คือชุดสุดท้ายแล้วครับสององค์เนี่ยครับ
สององค์นี้ไม่เอา
ไม่เอานะครับโอเคครับ
ไม่เอาครับ
ครับครับ
คือเหรียญเนี้ย เขาไปต่อหูมา คืออย่างนี้อย่างที่ผมบอกว่าห้ามทำอะไรกับพระ เขาใช้พวกไฟเป่าแล้วเขาใช้แปรงทองเหลืองขัด รายละเอียดของพระเนี่ย เหมือนด้านข้างที่เหมือนจะเป็นพระแท้ แต่เนื่องจากโดนไฟเป่าอ่ะแบบเนี้ย จะซื้อผมก็ไม่ค่อยกล้าซื้อ เพราะเวลาจะขายอ่ะคนส่วนใหญ่ก็จะดูแบบเดียวกับผมก็คือทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันตื้นจนมองไม่ออกเลยว่าเป็นพระแท้หรือพระเก๊คือเนื่องจากพระเขาถูกไฟเป่า พอไฟเป่าปุ๊บแล้วก็ไปล้างใช้แปรงทองเหลืองขัดมันก็เลยพังแบบเนี้ย เหรียญมันก็เลยทำให้แบบ ต่อให้แท้แบบเนี้ยก็ขายมีปัญหา ผมเองจะซื้อแพงผมก็ไม่กล้าซื้อเพราะผมซื้อไปแล้วผมเช่าพี่ไปแล้ว ผมปล่อยคนอื่นไป คนอื่นก็จะไปให้เซียนดูอยู่ดี ปล่อยให้ลูกค้าไปดูลูกค้าก็จะไปให้เซียนดูเซียนดูพอส่องก็ดูแบบเดียวกับผมอะทำไมมันเป็นแบบนี้วะ พอมันเป็นแบบนี้แต่เนื่องจากคนอื่นไม่มีการซื้อขายเขาก็จะบอกของเราว่าองค์เนี้ยเก๊ ต่อให้เป็นพระแท้ก็กลายเป็นพระเก๊อยู่ดีเนื่องจากเราไปเปลี่ยนแปลงสภาพพระ
เดิม
จน
มันอยู่ในกรอบอะฮะ
จะอยู่ในกล่อง
ครับแล้วก็เขาก็เอากรอบออกเขาให้ผมมาแต่องค์พระเนี่ย เขาบอกว่า
แต่เขาไปเชื่อมหูมาไงเขาไปต่อเนี่ยการต่อหูแบบนี้มันใช้ไฟเป่า ผมเคยเจอเหรียญเจ้าสัวเหรียญหล่อนะฮะเหรียญจริงๆตัวจริงขนาดนี้ใช่ไหมฮะใหญ่เท่านี้พอไฟเป่าปุ๊บมันบวมมาใหญ่ขนาดนี้ ต่อให้แท้ก็ขายไม่ได้เนี่ยลักษณะแบบเดียวกันอันเนี้ยแท้นะ แต่ขายเนี่ยก็ไม่รู้จะขายใคร พังหมดเลย โอ้นี่เหลือเชื่อนะครับนี่แท้จริงๆนะเนี่ย
เรียกมาเลยเรียกมา
โอ้ หลวงพ่อเมื่อกี้เจอหลวงพ่อกันเก๊เหรียญหนึ่งนี่แท้เหรียญหนึ่งแต่แท้แบบนี้กลับขายไม่ได้ ยกเว้นถูกอ่ะ จริงๆพอให้ผมซื้อแบบแพงๆผมก็ไม่กล้าซื้อ เจ๊ไอ้ เนี่ยฮะเขาเรียกว่าพระคนเก่ง คนเก่งดูแท้อย่างเดียวฮะแต่คนไม่เก่งดูเก๊เลย นะครับ นี่ถาม นะครับก็ฉะนั้นพระใครมีอะไรฮะได้มาแบบไหน อย่าล้างครับเหรียญนี้ถ้าไม่ไปโดนไฟเป่านะเฉพาะเหรียญตัวเหรียญอย่างเดียวนะ ตัดหูแบบเนี้ยสมมุติว่าอันนี้มันไปต่อหูมาใช่ไหมถ้าเหรียญไปเปลือยโดยที่ไม่ทำไม่ไปเชื่อมหูอะไรมาเลยเดิมๆแบบเนี้ยอย่างนี้น่าจะขายได้2 ล้านกว่าบาท สภาพเนี้ยขายได้2 ล้านกว่าบาทที่ตัดหูอย่างนี้นะเพราะเหรียญเขาคม แต่บังเอิญว่าพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ200,000 300,000ยังไม่กล้าซื้อเลย อันนี้คือความแตกต่างว่าได้มายังไงห้ามทำเลย นะครับแต่อันนี้พี่ไม่ได้ทำหรอกมันมาก่อนนะถูกไหม นะเห็นไหมจาก2,200,000ยังไม่เอาเลยครับ ใช่เราต้องไว้ห้อยเองอ่ะแบบเนี้ย เชื่อผมบอกได้เลยว่านี่แท้แน่ แต่คนจะไม่ดูแบบผม นี่ไปส่งเซอร์ดูเป็นเก๊เลย ไปส่งใครดูเนี่ยก็ดูเป็นเก๊หมด ฉะนั้นหลายๆองค์นะครับที่หลายๆท่านเขาชอบนำพระไปล้างนะครับผมจะบอกเลยว่าอย่าห้ามทำอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
เจ้าเดียวกัน ไม่เอา
อันนี้เข้ามือเขา
10,000ขายได้หลักพันเองอะ แกะด้วย